ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรีได้จัดกิจกรรมงานบุญเมื่อวันพระวันธรรมสวนะแรมแปดค่ำเดือนแปดที่ผ่านมา โดยพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ให้ชาวพุทธได้นำมาประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อดับความทุกข์พบสุขที่แท้จริง และการสวดมนต์ก็เพื่อให้ชาวพุทธทุกคนสามารถสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรได้ พร้อมทั้งเข้าใจเนื้อหาของบทสวดมนต์นี้ด้วย จากนั้นพระอาจารย์ได้นำนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วที่ไปสู่สัมปรายภพ เพราะทุกวันพระเป็นวันที่กระแสบุญจะแผ่ไปถึงผู้ล่วงลับได้โดยตรง ผู้ที่มีความทุกข์ก็จะพ้นจากความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขอยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชา สร้างความสว่างไสวไปทั่วบริเวณจัดงาน ซึ่งเป็นภาพการทำความดีที่สวยงามและปลื้มปีติใจที่ทุกท่านได้มาร่วมสั่งสมบุญร่วมกันในวันพระที่ผ่านมา เพราะวันพระหรือวันธรรมสวนะ หมายถึงวันประชุมถือศีล ฟังธรรมในพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนถือว่าวันพระเป็นวันสำคัญ ต่างนิยมไปวัดเพื่อทำบุญ อาทิ ถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ถวายสังฆทาน และฟังธรรม นอกจากนี้หลายท่านยังถืออุโบสถศีลหรือศีลแปดในวันพระด้วยครับ